เป็นพี่ของตาเงินปะ
ใช่
ใช่พี่
น้องกันนะ
ใช่เป็นน้องของตาเลยดีวะ
พี่แชมป์
คิดไม่ทันไอ้เล่นจะคิดไม่ทัน
ไม่ทันอย่างเงี้ย
เล่นด้วย ช้าช้าตลาดวายพี่ไม่ได้เล่นหรอกช้า พี่ไม่เหมาะสายนี้พี่ไปสายเดิมเดิมดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวใครออกดิไปอ่ะคนหนึ่งอ่ะ
อ้าวตอนแรกเกินตอนนี้ขาดอะไรเนี่ย
ยังไงวะเนี่ย คันหัวเลยวะ
ใครอะใครออกไปคนนึง
ดิสน่าจะหลุดไปแล้วมั้ง
ไป
ต่อหลุดเปล่า
เออ <coughs> พี่ต่อออฟไลน์ปะล่ะ
ไม่ออฟไม่ออฟ
เน็ตสะดุดมั้งเน็ตสะดุดมั้ง
จะหลุดหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้ว
โหล
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
มาแล้ว
ต่อเน็ตไหวปะพี่ ต่อ นรกแล้ว
เน็ตสังกะบวยหัวรวยจริง
ไม่ทันแล้วมันเปลี่ยนไม่ทันละทำไม่ทันแล้วครับไม่เป็นไรอุบิเหตุ ทันปะวะไม่ทันแล้วล่ะไม่ทันละอุบิเหตุละอุบิเหตุละอุบิเหตุละ
ต่อยังอยู่ไหม
พี่ต่อ
พิมพ์ในเกมก็ได้
พูดมาไม่ได้พิมพ์ในเกมเอาพี่ เป็นจังหวะวอลด้วยซิทคอมจัด พี่ต่ออยู่ปาร์ตี้อะไรวะ
ตีกูเนี่ยแหละ
หนุ่ม
ตีห้าตีห้า
เฮีย โหไหววะไอ้เฮียไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้556อ๋อโหนึกว่าเขาว่านึกว่าพี่เน็ตลงเน็ตหลุดกันนะเด็ เรียกมาตอบเออ
แต่ต่อไปแล้วพี่ไม่เคยขาดเคยขาดที่ไหนอ่ะ
ไม่กลัวนึกกลัวพี่เน็ตหลุดไหมอารมณ์เหมือนว่า
ผมพี่เน็ตหลุดไงเห็นอยู่ดีออกดิสไป
ผมก็นึกว่าผมก็นึกว่าฟ้าผ่าบ้านพี่น้ำท่วมอะไรเงี้ย
ไฟไหม้อะไรเงี้ยพี่
แผ่นดินไหวเงี้ยตกแก๊สระเบิด
ตึกถล่มมาพี่บ้าน
ตายแล้วมั้งผมว่า
ไม่มีแล้วล่ะประเทศนี้
ห่วงใยกันเยอะจังเลยอ่ะห่วงใยกันดีจัง
ไม่ตอบแป๊บเดียว มาตึมดีใจจัง รู้สึกอบอุ่น
โอ้โห ไม่ตึมได้ไงพี่จะวอ <laughs> จะวอแล้วอะ
นึกว่าลืมปิดเตาแก๊ส
ไอ้กิววาลีลานี่เขาหายไปเลยเหรอ ผมไม่เห็น
รวม
ไปรวมกิวแมวครับ
แมวมารวมกับวานิลาครับแล้ววานิลาก็เปลี่ยนชื่อเป็นแมวครับนึกภาพออกไหม
คือแสดงว่าวานิลาโดนแมวกลืนครับ
แมวอายุมันรวมกับวานิลาแต่วานิลาก็ยอมเปลี่ยนชื่อเป็นแมว ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
ก่อนรวมเขาจะตะโกนว่าฟิวชั่น5
อะไรอะพี่
อะไรอะ
รวมไง
What
พี่ดราก้อนบอลก็มาว่ะ
ฟิวชั่น5
พี่เล่นอะไร ไม่เอาพี่อาย
รวม โอ้ลืมไปคนเยอะเลย
อายเขาพี่
ขอโทษครับขอโทษครับ ไม่น่ากินข้าวเยอะเลย
เอากินข้าวพี่ก็แก่ขึ้นแล้วดิ
กินข้าวเยอะแหละ
ไม่มีใครพี่คลิกไม่มีใครอยู่กับเราเลยพี่พระอกห่างเราหมดเลย
อะไรพระขาดแคลนเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพระเขากับอยู่คนละที่กันพี่อยู่กับคนละจุด
เนี่ยฟิวก็จัดตัวก็บอกว่าพี่อ่ะให้จัดในแบบวิพี่เป็นวิสาทแสงพี่ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปไปเข้าเข้า
อ๋อผมเรียกพี่ทุกคนนะพี่
เข้าสู่สนามรบหลักนะครับพี่ตะพี่เต้นพี่เต้น เข้าสู่สนามรบหลักนะพี่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เต้นอยู่ปาร์ตี้อะไรเอ่ยใครดูให้หน่อยครับ เฮดบอกหน่อยเฮดปาร์ตี้พี่เต้นอ่ะ
อ้าว
อ้าวหนักเลยทีนี้ ช็อตเหรอ
เกม bug เฮีย
เดี๋ยวดูฮะพี่เต้นอยู่ปาร์ตี้ ตัวพี่เต้นชื่ออะไรวะ
เกิดเหรอ
อยู่
อยู่ปาร์ตี้4อยู่ตีส้มตำโอเค1 ถึง 4จะเข้าตรงพระจันทร์นะพี่ ตอนเนี้ยมากองที่พระจันทร์ก่อนเราเข้าพระจันทร์ทั้งหมดเลย
พี่เต้นนี่ชื่อยูยูอะไรเนี่ยเหรอ
ใช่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 
อืมใช่ใช่ยูยู
ผมก็งงอยู่ว่าไอ้ใครเป็นใครวะ
จะด้วงกัน damage ไหมด้วงไหนด้วงใหญ่เหรอ
มันก็ตึงอยู่นะพี่ทำไปเล่น WAKANDA
ไม่ใช่ตึงอยู่อะตึงเลยละ
ตึงเลย
ใช่เขามีฮะสามดาวทองสี่ดาวทองปะ
ฮะ
เขามี
มีด้วยเหรอ
เขามี202,000 260,000 270,000คนหนึ่งอ่ะ
เอ๊ะ
นั่นไงสามดาวทอง
สบายใจได้
ใช่นี่หว่า
ดาวทองเราก็เยอะ
ต่อยฟันร่วงหมดอะเยเคโคตรเก่ง
78ไปดูพระอาทิตย์หน่อยครับ56ไปดู
เคยเห็นแล้วครับ
ดาวหน่อยครับ
ครับ
ครับ ไปดูให้หน่อยไปดูให้หน่อย แล้วรายงานหน่อยว่าสถานการณ์ตรงนั้นเป็นไงฮะ1 ถึง 4รอเจาะพระจันทร์นะพี่เต้นถ้าไม่รู้จริงๆพี่กดมุม minimap มุมขวานะจะเป็นดาวพระจันทร์พระอาทิตย์
สองตี้นะ
อะไรนะ
ระหว่างดาวกับพระจันทร์สองตี้
ระหว่าง
มีตีหนึ่ง
พระจันทร์กับพระอาทิตย์หนึ่งตี้แล้วอยู่ด้านหลังพระอาทิตย์อีกหนึ่งตี้ครับ
พระอาทิตย์ regroup เลยครับ มาออกันที่ดาวครับ มาเข้าระหว่างพระจันทร์กับดาว
โอเคครับ
หลังพระจันทร์มีปะวะมีตี้ปะวะ
หลังพระจันทร์
มี
หลังดาวดิหลังดาวไม่มี
หลังพระจันทร์
หลังพระจันทร์มีสองเหรอ
มีสองตี้
โอเคเราพระจันทร์ได้ชน 5 6 7 8คิดว่าไหวปะเอาดาวอ่ะ
5 6 7 8เอาดาวไหวไหมไหว
สี่ตี้ไหว
ไหวไหวไหว
สี่ตี้ไหว
เอาให้ได้เอาให้ได้ เอามันมาให้ได้
ขอตรงนี้ขอมาตรงนี้ขอมาตรงนี้
หรือไม่ก็ไปรวมกันเลยได้เดี๋ยวผมคนเดียวเองตรงเนี้ย
โอ้โหเหี้ยแต่ละองค์
เลยบอยสเกล
เอาเลยเอาเลย ปล่อยเลย
เหี้ย
ปล่อยคนเดียว
เหี้ยตึงชิบหายเหี้ย
เอาปล่อยต่อล่อไงพี่ปล่อยให้เขาไปลุม
เบ็ดอะพี่ไม่จาก
ล่อตีน
เหมือนมีเขาตีหนึ่งไม่ออกจากจุดเกิดเลยนะ
ไม่น่าจะค้างน่าจะค้างน่าจะค้าง
ปล่อยไปปล่อยไป
น่าจะค้างพี่
น่าจะรอซ้อนพระจันทร์แหละ
ที่สี่ครับที่สี่สไนทั้งสามคนเดินมาหาผมตรงนี้นะครับ เนี่ยเดินมาตรงนี้เนี่ยรอยิงฟรีตรงนี้ครับ
วันนี้วัดนะไม่เราก็ WAKANDA แล้วขึ้นแล้ว
ใช่พี่ไม่ต้องวัดว่ะ
วันนี้
เนี่ยครับเดี๋ยวรอยิงฟรีตรงนี้เลย ไม่ขยับนานนะ
พยายามเล่นในวงนะพยายามเล่นอยู่ในวงคิดว่าพระจันทร์น่าจะโดนโถมหนักอยู่นะ เพราะว่ามันมาจ่อพระจันทร์อยู่ด้วยตีหนึ่งข้างหลังด้วยสองตี
พอยิงตีสี่พอยิงเขาล้มแล้วก็รีบวิ่งเข้าวงเลยนะครับ
บอยลองตายนะยืนอย่างนั้นน่ะเกิดมาอาจจะตายก่อน
อย่าลืมเปลี่ยนการนะ
เขาขยับแล้วเขาขยับแล้วเขาขยับแล้ว
อย่าลืมเปลี่ยนการ์ดกันด้วยนะครับ
เฮียใส่อะไรไปด้วย
ลืมของกันเด้อของมาเปลี่ยนกันด้วยนะ
เราเริ่มแล้วอ่ะอย่าเพิ่งเล่นนะวิ่งเข้าวงก่อนวิ่งมาทับวงเลย
วิ่งยืนวงเลย
1 นาทีครับ1 นาทีครับทำสมาธิ
วิ่งทับวงวิ่งทับวง
โอเคครับพร้อม
มีบัฟอะไรใช้กันด้วยนะครับ
โซเวอร์วันที่7 ตี 2 ถึงตี 4
ไปเต็มตัวครับ14 วิพระจันทร์เราเข้าไปยืนทับวงก่อนนะไม่ต้องไปเราเล่นหลังเสานี่นะข้างหน้าเราเนี่ยยืนแค่วงข้างในพอไม่ต้องไปตรงนู้นตรงนู้นพวกมันเยอะ ไปเข้า
เข้า
เข้าครับเข้า
เราสีเขียวนะครับไล่มันออกไปสวย
เราได้เราได้ดาวได้ดาว
สวย
ดาวล็อกครับดาวล็อก
ดาวฆ่าได้ปะ
กำลัง
ฆ่ากำลังเคลียร์อยู่ครับ
โอเคครับโอเคครับใจเย็น
มาทับได้ปะผมไล่แถงหลังออกแล้วเนี่ย
แป๊บนึงโดนเหมือนกันแต่จันแย่อยู่
ไม่หมายถึงดาวไหม
มึงพูดด้วยดิว่าตีไหนตีอะไรอย่าพูดอย่างนี้อย่าพูดอย่างนี้สักคนในวอลสับสน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ดาวเคลียร์
เคลียร์ละดาว
ดาวเคลียร์นะ
โอเคโอเคโอเคพระจันทร์เคลียร์เราแคมไว้แคมไว้ไม่ต้องโยก
โอเคไล่ฆ่าคนที่เข้ามา
หันมาทางเกิดครับหันมาทางเกิดเลขสามเลขสาม
ทำไปทางเกิดพี่แชมป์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 ยิงไปทางเกิดเลยพี่ คลิกมาอย่าวิ่งอย่างนั้นคลิกมาวิ่งกลับมาคลิกมาวิ่งกลับมาอย่าไม่เอาอย่าล้วงอย่างนั้น
กำลังยิง
อย่าล้วงอย่างนั้นไม่เอาไม่เอาเรายังเข้าไปลงไม่ได้คลิกมาตายฟรี
โดนโดนโดน
เล่นในวงก่อนเล่นในวงก่อนกลับมาเล่นในวงก่อนมันเยอะมันเยอะเราเข้าไปยืนปิดอย่างนั้นไม่ได้ตายฟรีไม่เอาไม่เอา
ผมตาย
ถอยกลับมาถอยกลับมา พยายามยืนโยน skill ไปทางเกิดนะครับ
ไหนมันมาล้วงไหนมันมาล้วง ตรงดาว
ไอ้ตี้78วิ่งไหวป่ะมาช่วยพระจันทร์หน่อยครับ เรารับทางกิวนะ
ไปพระจันทร์ครับ
โอเค
ไหวอยู่ไอ้56ยืนได้อยู่ยืนดาวได้อยู่
เออเอาทิ้งแค่56พอ78มาช่วยพระจันทร์หน่อยพระจันทร์โดนโถม
ได้ครับ
วิ่งเข้ามาเล่นในวงเลยนะพระจันทร์อ่ะ
ครับ
78วิ่งเข้ามาเติมเลยครับ
แล้วหันไปหาเกิดนะที่7
ยื้อไว้ครับ
หันหน้าไปจุดเกิด
ไอ้เหี้ย
โอ้ยร่วง
พี่แชมป์ยืนเกาะเสาไว้เลยพี่มันพยายามดันเข้ามาอยู่พี่แชมป์ยืนข้างหลังเลย
ดาวไม่ไหวแล้วนะ
ดาวไม่ไหวใช่ปะโอเคโอเค78กลับไป78กลับไป78กลับไปช่วยครับ78กับดาวครับ
รีบมารีบมารีบมา
ตีแย่แย่แย่พาทิตย์หน่อยนะสวยครับสวยครับอย่างนั้นแหละ
พุ่งเลย78แล้วครับ
ไม่มีคนอยู่เลย
โอ้ยเหี้ยโดนเหี้ยอะไร
ครับไม่ทันนะไม่ทัน
ทัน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 
ทันทันทันตอนเลย
มันกลับมาแล้ว
พี่ต่อเน้นชุบตะไนนะปล่อยผมกับบอยวิ่งเกิดเอา
โอเค
เดี๋ยวผมวิ่งเกิดนะผมมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระจันทร์จะแตกนะตีแย่ตีแย่วิ่งไปพาทิตย์หน่อยครับ
มันมีตี้หนึ่งมาคุมพระอาทิตย์แล้วครับ
78กลับมาช่วยเลย78มาช่วยเลย78มาช่วยเลย78มาช่วยเลย5 6 5 6ด้วยหลอกมาให้หมดหลอกแล้วมาพระจันทร์ให้หมด
กำลังไปกำลังไป
มา
โอเคดาวรอดแล้ว
วิ่งทับเลยวิ่งทับเลยอย่าให้แตกอย่าให้แตกสวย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  วิ่งเข้ามาในเวในวงเวในวงอย่าไปยืนขอบขอบไม่เอา
ที่5มาพระจันทร์ครับ
โอ้ยเหี้ย
สวยครับล็อกละที่แย่วิ่งไปวนดูพระอาทิตย์หน่อยครับ
ที่7กับดาว
พระอาทิตย์มีเฝ้าหนึ่ง
กับดาว
เข้าไม่ได้
5 7 5 6 7 8กับดาวครับ
ดวนดวน
อยู่
โอ้ยดาวเยอะดาวเยอะ
ต่อย
ดาวเยอะ
ได้ปะ ได้อยู่ได้อยู่
ได้
ได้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 
โอเค
อีกนาทีครึ่งนะนาทีครึ่ง
โอเคพี่ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ดาวก่อนฮะมันยังเยอะอยู่
ชุบหน่อยชุบหน่อย
เพื่อนตายอ่ะราชงราเชนเห็นปะพระเห็นเพื่อนนอกตี้ตายตรงพื้นอะชุบมาเลยไม่ต้องคนในตี้
เหมือนเขาจะไม่เกิดพระจันทร์แล้วนะครับเหมือนเขาจะไปเกิดพระอาทิตย์แล้วนะ
เออปล่อยไปปล่อย
เขาเฝ้าพระอาทิตย์เต็ม
พี่ตีสามดักเกิดเกิดหน่อยตีสามวิ่งไปดักเกิดครับจุดเกิดตรงพระจันทร์ครับดักเลยดักเลยตีสามออกไปตีสามออกจากวงไปไปดักเกิดเลยมันน้อยฮัลโหล
เฮ้ยมันมาถม
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ดาวสามตี้
ดาวเยอะ
ดักเกิดดักเกิดมันตบมันออกมาตบออกมาเรื่อยๆตบมาเรื่อยๆมันไปเติมไม่ได้มันเติมไม่ได้เราดักเกิดอยู่มันเติมไม่ได้มันเติมไม่ได้ดักเกิดอยู่
มันเติมไม่ได้มันเติมไม่ได้
เติมไม่ได้มันเติมไม่ได้ฆ่าได้ก็คือหมด
40 วิมองเกิด
เยอะมากเยอะมากดาวตอนนี้เยอะมาก
โอเคพี่แชมป์ไปได้อยู่ได้อยู่พี่ดักเกิดไว้ดักเกิดไว้ที่สามดักเกิดไว้ที่สามดักเกิดไว้เราจะส่งมันกลับเราไอ้นี่เรื่อยๆดักเกิดไว้ดักเกิดไว้ที่สามดักเกิดไว้เห็นปะมันจะไปเติมไม่ได้มันจะเติมไม่ได้
มันไม่เกิดมันไม่เกิดแล้วมันไม่เกิดแล้ว
ฟิวขอ
20 วิ20 วิ
ขอมาตีหนึ่ง
7 7 8 7 8ไปเลข2เลยตีสามไปตีมอนไม่ได้78ไปเลข2ครับ56ไปฝั่งขวาเลยทิ้งดาวไปเลยครับ
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ทิ้งโอ้โหโดน
ทิ้งดาวทิ้งดาวพี่ทิ้งดาวทิ้งดาวพี่ทิ้งดาวไปเอามอนพี่ไปเอามอนทิ้งดาวไปเอามอน
ไปเอามอนใช่ไหม
ใช่56ไปเอามอนเลย78เอามอนเลย56เลข6เลข
มอนเกิดแล้ว
56เลข9 78เลข2ครับ1 ถึง 4แคมป์พระจันทร์ไว้ครับที่สามไม่ต้องตีมอนนะเราต้องใช้ damage คุณครับเป็นไงบ้างรายงาน
เลข9เดมอนเลข9เดมอนเลข9เดมอนเคลียร์แล้วกำลังกลับไปดาว
ครับ
สอง
กลับไปก็ไม่ได้เลยนะมันล็อกแล้วดาว
ไม่ได้เลยเข้ามาเติมพระจันทร์ก่อน
โอเคสองเคลียร์พี่
เข้ามาเติมพระจันทร์ก่อน
เราเดินอ้อมไปเดินอ้อมไปเล่นระหว่างที่ห้าเดินอ้อมไปเล่นระหว่างพระจันทร์กับดาว
มันโถมนะมันโถมพระจันทร์นะ
พระจันทร์เนี่ยนะ
กับจันทร์ครับ
ไม่มีนะพระจันทร์หมด
ถ้าหันหน้าไปหาดาว
ที่ใหญ่วิ่งแย่ดาวหน่อยครับที่ใหญ่แย่ดาว
โอ้ยโดน
โอ้ยเหี้ยหมอไอ้สัส
ที่ใหญ่แย่ดาวหน่อยครับ1 ถึง 4ครับเตรียมตัวดันครับดันไปเรื่อยๆดันไปหาดาวดันไปหาดาวเรื่อยๆ
ไหวไหมเนี่ย
ไหว
แตกอยู่แล้วเราจะเอาดาวคืน
ดาว
ดันเลยดันมาเลยดันมาเลยดันมาเลยครับดันมาเลยดันมาเลยดันมาเลยเอาดาวคืนทุกคนเข้าดาวครับ1 ถึง 4เตรียมกลับพระจันทร์นะดาวเข้ายัง
กำลังพยายามดัน
กำลัง
เข้าไปยืนข้างในเลย1 ถึง 4กลับพระจันทร์ครับ1 ถึง 4กลับพระจันทร์เลยครับ1 4กลับพระจันทร์เลยมันน่าจะตายเยอะแล้วล่ะ1 4กลับพระจันทร์ครับกลับไปยืนในพระจันทร์เลย
ยืนข้างในนะครับสนายยืนข้างในนะ
ผมตายชุบหน่อย
1 ถึง 4กลับพระจันทร์ครับ1 ถึง 4กลับพระจันทร์ครับ
เดิน
ข้างในเลย
ให้หน่อยเดินเข้ามาในวงหน่อยคนที่อยู่ดาวครับเดินครับวง
ผมตายครับชุบหน่อย
ถ้ามานานไปไม่ต้องรอพี่กดเกิดพระจันทร์ได้เลยพี่เป็นไงดาวไม่ไหวเหรอดาวไปแย่งพระอาทิตย์ก็ได้
ประมาณ4 5
5 6 7 8ไปแย่งพระอาทิตย์ก็ได้ครับพี่แชมป์ไปปิดเกิดพระจันทร์หน่อยพี่
ไปพระอาทิตย์เลย
ที่สามปิดเกิดพระจันทร์หน่อยครับที่สามปิดเกิดพระจันทร์ครับที่สามปิดเกิดพระจันทร์เลยสวยอย่างนั้นแหละ
ที่แปดพระอาทิตย์เลยครับที่แปด
อาทิตย์นะครับ
ที่แปดพระอาทิตย์เลยครับ
โอ้โห
5 6 7 8โยกไปเล่นพระอาทิตย์ครับ
เยอะครับเยอะครับมาช่วยครับ
กำลังไปช่วยพระอาทิตย์ครับ
5 6 7 8เลยมาอาทิตย์ครับ1 ถึง 4อยู่พระจันทร์ไว้ ล็อกแล้ว78กลับมาพระจันทร์นะครับ มาช่วยพระจันทร์
ครับตายครับพระอาทิตย์ตายครับ ชุบหน่อยครับ
มาโถมพระจันทร์แล้วนะ78มาช่วยพระจันทร์เลย
เดี๋ยวล็อกแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยพระจันทร์นะที่ห้า
ล็อกแล้วมาเลยล็อกแล้วมาเลยล็อกแล้วมาเลย
ไปครับไปพระจันทร์
ตีแย่ทำงานไปเรื่อยๆครับงั้นแหละ
ที่เจ็ดมาพระจันทร์ครับ มาช่วย
แปดพระจันทร์เลยครับตีแปดพระจันทร์เลย
หันหน้าไปทางดาวนะครับ
ใช่ครับพนาทางดาวครับ ไล่มันกลับไปครับพี่แชมป์ไปเกิดปิดเกิดพี่แชมป์ตีสามปิดเกิดครับตีสามปิดเกิดพระจันทร์ครับ
การพระจันทร์อยู่การพระจันทร์อยู่
ไม่รอดแล้วพี่รอดแล้วตีสามปิดเกิดพระจันทร์ได้ปะทันไหม ทันอยู่ทันอยู่ปิดเกิดพระจันทร์ปิดเกิดพระจันทร์ตีสามปิดเกิดพระจันทร์ปิดเกิดไปเลย ตีแย่แย่ดาวหน่อยครับมันน่าจะแย่ไม่น่าจะไม่มีคนเฝ้า
กับพระอาทิตย์หน่อยครับ จะมีตี้เดียว
ตีแย่ครับแย่ดาวหน่อยครับ
ตีสองตีระวังนะ
อ๋อเฮีย
มันล็อกแล้วนะอาทิตย์
ล็อกละอาทิตย์ล็อก
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
ทั้งมันไม่เป็นไร
มาถมพระจันทร์พระจันทร์
5 6 7 8ไปเอาดาวครับไป
เดี๋ยวไปเอาดาว
โยกไปเอาดาว ตอนนี้มันถมพระจันทร์อยู่
กลับมาพระจันทร์
นาทีครึ่งบอสเกิดบอสเกิด
ดูแล้ว
โอ้ย เหี้ยตายได้ไงวะ
โถมพระจันทร์นั่นนะถ้ามันโถม
ยึดอยู่5 6 7 8เอาดาวได้ไหมครับ
กำลัง
กำลังอยู่
ไม่ยืนในวงเลยครับตอนนี้ยืนได้แล้วครับ
เล่นในวงเลยเล่นในวงพยายามเล่นในวงไว้
มันกำลังวิ่งไปดาวนะ
โอเคล็อกแคมไว้ก่อนล็อก
ดาวล็อกครับผม
ดาวล็อกครับ
รอบเนี้ยที่สามครับ ไม่ได้ว่ะ
30 วิ
78วิ่งไปลงไปรอเลข2เลย
โอเคพี่กำลังไป
5 6 7 5 6 7 8ฟังผมนะ5 6 7 8อ่ะ5 6 7 8ลงไปเลข2ได้ปะไปเคลียร์มอนตรงเลข2ดีกว่า
กำลังไปกำลังไป
ตรงนั้นมันเยอะไปสี่ตีเลยที่เหลือแคมป์ประจันไปครับ ตีแย่ไปแย่พาทิตย์หน่อยครับแย่ได้แย่นะ
มันแคมละมันแคมมอนละ
อีก9 9 9 9มีคน
เลขสองพี่มาเลขสอง ไม่ได้ไปเลขเก้า
เลขเก้า
ปล่อยผมไป
5 6 7 8เลข2ครับ
มันมีกดมันส่งนายมาสเกลนะ มอนเกิดบอสเกิด
ดาวแพะดาวโดนยึดว่ะ
ไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราจะวัดอยู่แล้ว
เลขสองได้ปะเลขสองได้บอลปะ
กำลัง
ได้ครับ
ได้
เอาบอสตีบอสอยู่ครับ
เออตีไปเลย
เอาวิมาสกิล
พี่เจนเข้าขยับเข้ามาแล้วพี่ขยับเข้ามา
ยูอย่าสนพี่โอ้ย
ยิงขอบวงได้พี่แต่ไม่ต้องออกไปครับอย่างน้อยถ้าอย่างน้อยศพพี่อยู่ในวง
ตีสามตีสามครับตีสามตีสามตีสามฟังผมนะไปเล่นพระจันทร์ครับไอ้พระอาทิตย์ครับตีสามพระอาทิตย์ครับตีสามมาพระอาทิตย์ตีเดียวครับตีสามพระอาทิตย์ตีเดียวครับ
40% นะ
เริ่มมาแล้วนะเริ่มมา
บอส30%
มาบอสแล้ว
มาแล้วนะมันมาแล้วนะ
คนเดียว
ใจเย็นใจเย็นทุกคนฟังผมแล้วลงไปแคมป์บอสผมยึดพระอาทิตย์ได้ละจบลงไปแคมป์บอสเลยลงไปแคมป์บอสให้หมดลงไปแคมป์บอสให้หมดครับไปแย่งบอสให้ได้ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลขสองเลย
3นะ
บอส10%
นะ
ลงมาลงไปเลยครับลงไปเคลียร์เขาทั้งหมดเอาบอสให้ได้เอาบอสให้ได้
ไปเลยเดี๋ยวผมยืนคนเดียวไม่ยิงเสาอะเสาพระอาทิตย์เดี๋ยวผมคนเดียวไปเลยครับ
เราได้ปะถ้าไม่ได้รีบกลับไปที่เสานะ
ได้ไหมแต้มดูแต้ม
ได้เราได้ครับเราได้ชนะแล้ว
กับเสากับเสาเสาเลยครับไป
เฝ้าเสาเฝ้าเสา
เอาเสาเลยครับเฝ้าเสาเฝ้าเสาเลยครับวิ่งกลับมาพระจันทร์
ตั้งนาน
แต่มาได้แล้วครับ
พี่นะมาพระจันทร์ครับ
โอเคครับสวยครับ
แกมาจันทร์ยัง
สวยมากทุกคนสวยมาก
ชนะแล้วชนะแล้ว
มันมาพระจันทร์แล้วนะ
ครับ เราแคมป์พระจันทร์
เอามันก่อนละกัน
ฆ่าเลยไล่ฆ่าเลยครับ
เอามันหน่อยละกันอย่างเงี้ยก็
ไล่ฆ่าเลยครับ127ตัว
โดนต่อย
นี่อยากทำอะไรก็ทำเลยพี่
ทำเลยครับทำเลยครับทุกคนทำเลยทำเลยทำเลยไปกายตัวไปฆ่าเลยครับ
ผมแล้วมัน
ได้เวลาแล้วให้เราปลดปล่อย
มันโถมพระจันทร์แล้ว
อยากจะไปทำอะไรที่ไหนก็ทำไปเลยครับ ตอนนี้
ครับอยากทำอะไรทำเลยฮะ
ใครมันใบ้ผมว่าในกีวอล
มารวมพระจันทร์แล้วเต้น
ลบเต้นเหรอ
โอเค
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับ
อยู่เขาก็ตึงเหมือนกันนะทำไปเล่นไป WAKANDA เนี่ย